สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเนาะค่ะเนาะสวัสดีแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์ สวัสดีแฟนคลับแม่บัวน้ำเด้อค่ะเด้อ เป็นจังไดเมื่อวานนี้เบิ่งลูกสาวเดินสายพี่น้อง เดินสายตั้งแต่เช้ายันค่ำนะคะสองสามหม่องค่ะ มื้อนี้กะเดินสายเหมือนเดิมค่ะ พบ สองโรงเรียน สองโรงเรียนนะคะมื้อนี้เป็นโรงเรียนมัธยมนะคะสองโรงเรียน ตอนเย็นนี่ล่ะก็สิได้พักผ่อนเนาะเพราะว่าวันนี้วันที่สามแล้วพรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้า จะเป็น ตื่นแต่เช้า จะเป็นบุญใหญ่เนาะ อีหลาก็เดินสายไม่พักไม่ผ่อนเลยกับพ่อโจพ่อลูกคู่บุญจริง ๆ พี่น้อง เฮากับพ่อได้อิ่มน้ำอิ่มหยังติได้เบิ่งลูกซุมื้อ ได้เบิ่งลูกเคลื่อนไหวได้เบิ่งความเคลื่อนไหวมีแนวให้เบิ่งเนาะจากที่เราเหงาเหงาไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนาง แต่ว่าเราก็ได้ดูแบบเปลี่ยนบรรยากาศไป เป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็สนุกสนาน แต่ว่าแม่บัวมีเรื่องประทับใจเรื่องของเมื่อวานเนาะ ที่อีหลาเขาไป เยี่ยม ผู้คุม ไอที่ เขาเอิ่น ไปได้ไอแดนที่ถูกกักกันเนาะที่เพิ่นไปคอนเสิร์ต แทนที่จะไปให้กำลังใจพี่น้อง แทนที่สิไปให้กำลังใจอยู่ในเรือนจำแต่กลับเป็นว่า ไปได้กำลังใจไปได้พลังบวก ไปได้ คือคือ มี มีพี่ในนั้นเขาวาดรูปให้ แล้วก็ฝากท่านอ่าหัวหน้าเพิ่นเอามาให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่นี่อีหลา อีหลาก็มีความประทับใจ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนนี่เนาะคือคือรวบรัดให้ฟังแม่บัวก็อธิบายไม่ถูกว่ามันคือมันมันต้องเรียกว่าความรู้สึกยังไง แต่ว่าเมื่อคืนนี่ถ้าผู้ใดได้เบิ่งแมวล่ามาแล้วแคนคักพี่น้องแมวล่าเมื่อคืนนี่ เบิ่งแมวล่าแขนแขนมีพ่อเอก มีพ่อโจ มีพ่อนนท์มีน้องอุ๋งอิง มีอาจารย์แม็กกี้ แล้วก็จะมีพ่อยาวกับพ่อแหลมมาเพิ่มนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าฟังอีหลาร้องเพลง จุบๆไปเลยเมื่อคืนนะคะ แล้วก็มีแต่เพลงมวลๆแต่ว่าช่วงสัมภาษณ์เนาะพี่น้อง อีหลาเบ้า คือเมื่อคืนนี่ผู้ใดได้เบิ่งไล่ยาวๆไปสิแบบว่าน้ำตาซึมนะพี่น้อง อีหลากาน้ำตาซึมเทิงเว้าเทิงสิไห้เนาะเพิ่น คือมันมีความมันเป็นความรู้สึกตื้นตันพี่น้อง ที่ มีพี่ผู้หนึงเพิ่นวาดรูป เพิ่นวาดรูปให้อีหลา เขาบอกว่าภายในสองชั่วโมง เพิ่นวาดรูปให้นางเนาะ นางก็แบบ มีความคือได้พลังบวกเนาะแต่ละคนที่มาพูดเมื่อคืนเนี่ย ให้ไปเบิ่งย้อนในคลิปสาวน้อยไอ้เพชรบ้านแพงแล้วก็ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะคะ เมื่อคืนนี้เป็น เป็นอะไรที่ เห็นแล้วกะ เต็ม มันตื้นมันตัน มันตื้นตันพี่น้อง มันตื้นตันตอนตอนน้องอุ๋งอิ๋งพูดเนาะ น้องจะพูดเรื่องที่ ที่พี่ที่เขาวาดรูปมาให้ แล้วก็จะบอกน้องก็บอกว่า ถ้ามีโอกาสพี่เขาออกมาจากตรงนั้นแล้ว ให้มาหาหน้าเวทีหน่อย หวังว่าคำนี้คือสิไปหอด ผู้นั้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะหวังว่าคงจะไปถึง น้องส่งสารไปหอดแล้วก็น้องก็เว้าอีกหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง มันเป็นมันเป็นอารมณ์ของคนที่สู้ชีวิต มาตลอด แล้วก็เป็นอะไรที่ ไปเจอแบบนั้น มันกลายเป็นความตื้นตัน ความเต็มความอิ่ม พ่อกับลูกเพิ่นก็บอกกันว่าถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปอีกไปเยี่ยมไปให้กำลังใจเพิ่นว่าซั่น เนาะพี่น้องเนาะเฮาเบิ่งเมื่อคืนนี่ถือว่าเป็นไลฟ์ที่ ดูสองรอบ เอาแม่บัวเบิ่งสองรอบไลฟ์นั่นเมื่อคืนนี่ ยามมื้อเช้าก็มาเบิ่งอีก แต่เป็นอะไรที่ประทับใจ ไลฟ์สดเมื่อคืนแมวล่าเมื่อคืนนี่คุ้มมากเลยค่ะ คุ้มมากๆสำหรับแม่บัวได้ดูลูกสาวร้องเพลงเต็มๆแล้วเสียงเต็มๆเป็นเพลงที่บางเพลงเราไม่ได้ยินมานานอย่างเพชรสาวเพชรบุรีนะคะ แล้วก็ จบแบบบ่เท่นี่อีหลาร้องแบบจังไดก็ ซึ้งค่ะ มีแต่เพลงม่วนๆเนาะพี่น้อง มีแต่เพลงเพราะๆ พ่อนนท์ก็ร้องเพลงเมื่อคืนพ่อโจก็ร้องเพลง พ่อเอกก็ร้องเพลง คือคือเป็นอีหยังที่แบบว่าคือนั่งเว้ากันนะพี่น้องคือนั่งเว้ากันโซเลกัน แต่ว่าเป็นการพูดที่เมื่อคืนนี่คนดูได้กำไรมาก แม่บัวว่าแม่บัวคิดว่า ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์เมื่อคืนนี่มีความสุข มีความสุขแล้วก็นอนหลับฝันดี ฟังเพลงเพราะ มีเรื่องดีๆ ให้ฟังให้เล่าให้ ให้รับ มีแต่พลังบวกอะพี่น้อง มีแต่พลังบวก มีแต่พลังบวก มีแต่สิ่งดีๆคำหนึ่งที่อีหลาบอกขึ้นมาก็ว่าคิดฮอดพ่อกานต์ชัยเนาะ เพราะว่าเวลาอีหลาไลฟ์สดจังซี่ก็สิมีพ่อกานต์ชัยอยู่นำตลอดเนาะ แต่ว่าด้วยภารกิจ พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิมีงานเลี้ยงมื้อ ขึ้นบ้านใหม่เพิ่นคือกัน เพราะว่างานนี่เพิ่นก็ วางแผนไว้นานแล้วจ้างหมอลงหมอลำไว้นานแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า มื้ออื่น ทางบ้านพ่อโจก็สิมีงานทำบุญหาพ่อสงกรานต์เนาะ เพิ่นก็เลย ตรงกัน งานมันชนกันก็ต่างคนต่างทำงาน แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากทำบุญนำพ่อโจก็ทัก ก็ เพิ่นเพิ่นมีลิงก์อยู่ เพิ่นมีลิงก์อยู่ในเพจเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปเบิ่งในเพจเพิ่นได้แล้วก็ผู้ใดอยากทำบุญกับพ่อกานต์ชัยก็ ทักเข้าไปได้นะพ่อการใช้เนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากร่วมบุญ ร่วมบุญ ขึ้นบ้านใหม่พ่อการชัยแล้วก็ ร่วมบุญงานทำบุญให้พ่อสงกรานต์นามวงศานะคะมื้ออื่นก็มีแต่งานบุญพี่น้องมีแต่เรื่อง ดีๆมีแต่เรื่องม่วนๆเนาะเพราะว่ามื้อแลงบ่มีไลฟ์สดแมวล่าเนาะพี่น้องเพราะว่าอีหลาต้องพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ทำบุญแต่เช้าแล้วก็จะมีงานเช้าแห่หนัก อ่ารถแห่ยี่สิบคันผู้ใดอยู่แถบ ผู้ใดอยู่แถบสารคามไปเที่ยวไปม่วนไปซืนกันเด้อพี่น้องเด้อไปฟ้อนหน้ารถแห่ฟ้อนแต่หน้ารถแห่ก็เหงาล่ะพี่น้อง เข้าใจคำว่าเหงาบ่วันนี้เสนอคำว่าเหงา คำว่าเหงานี่คือว่า ปุ๊บทีบล่ะพี่น้องรถแห่ยี่สิบคันให้จังได๋สิสิสิไปฟ้อนหน้านะรถแห่ได้สู่คันเนาะ กะม่วนกะซืนน้ำกะแบบว่า ดีใจน้ำผู้อยู่แถวสารคามบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ใครอยู่ละแวกบ้านแพงก็ไปให้กำลังใจไปดูหมอลำตอนเย็นก็มีสามวงแล้วก็มีพี่ต่ายอรไทยกับพี่ทิพย์พี่ข้าวทิพย์มา ถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยนะคะพรุ่งนี้ มีแต่กำไรค่ะงานฟรีด้วยมีแต่กำไรด้วยนะคะ มีแต่ความม่วนความซืน ขอให้ฝนฟ้าอย่าตกเนาะให้ปลอดฝนปลอดฟ้าให้การทำบุญลุล่วงไปด้วยดีอนุโมทนาบุญด้วยทั้ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ พอการใช้น้ำเด้อค่ะเด้อแม่บัวก็ขออนุโมทนาบุญขอให้ ลุล่วงไปด้วยดีทุกงานแล้วก็ขออย่าให้มีฟ้ามีฝนนะพรุ่งนี้เนาะเฮากะเบิงอีหล่าเบิงคลิปไปเรื่อยๆเฮากะเบิงไลฟ์สดผู้ใดอยู่ไกลก็เบิงไลฟ์สดผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิงหน้างานเนาะพี่น้องเนาะ ยูทูบเบอร์เราเยอะ ผู้นั้นก็ถ่ายช่องนั่นมาให้เบิงผู้นี้ก็ถ่ายช่องนี้มาให้เบิงนั่งเบิงอยู่บ้านก็บ่เหงาดอกพี่น้องเบิงผู้นั้นเบิงผู้นี้อยู่เบิดมื้อนั่นล่ะ จังใดกะเบิงผู้นั้นผู้นี้แล้วก็อย่าลืมมาเบิงช่องชัยเดอะบัวให้แม่บัวในเด้อค่ะเด้อจังใดกะฝากช่องเล็กๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะมีอีหยังติชมกะ ทักเข้ามาได้บอกเข้ามาได้นะคะยินดีรับฟังค่ะจังใดกะก่อนจากกันมื้อนี้พ้อกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ